หางดำ อายุ
สวัสดีจ้าพบกับช่องอ้อน ชาแนลนะจ๊ะมื้อนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาติดตามอ้อนเลี้ยงไก่เนาะจ้ะไก่ประดู่หางดำซึ่งอ้อนได้สั่งมาเนาะจ้ะ เพิ่งคลอดได้3มื้ออ้อนก็จะมาใส่กรงเล็กๆอนุบาลไว้แบบนี้ก่อนเนาะ กันแมวเนาะจ้ะมา ขโมยมาจกกินลูกไก่เนาะจ้ะ แล้วก็อ้อนจะ ใส่ไฟกกไฟไว้ให้เขาก่อนเพื่อที่จะให้ไก่แข็งแรงเนาะจ้ะ เมื่อไก่แข็งแรงแล้วเนาะจ้ะอ้อนค่อยจะเอาไก่เข้าสู่กรงใหญ่เนาะจ้ะ อ้อนก็ลองเลี้ยงเนาะจ้ะทดลองเลี้ยงจำนวน150ตัวเนาะจ้ะ ไก่ก็ได้11มื้ออ้อนก็ได้นำสู่กรงน้อยซะก่อนเนาะจ้ะ เพื่อที่จะอนุบาลไว้อีกก่อนเขายังบ่ทันแข็งแรงเต็มที่เนาะจ้ะก็จะเริ่มให้อาหารแบบรางแบบนี้เนาะจ้ะ ตอนกลางคืนเนาะจ้ะอ้อนก็ยังคงเปิดไฟให้เขากกอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าไก่บ่ทันได้แข็งแรงเต็มที่เนาะจ้ะ ช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะอ้อนก็จะเปิดไฟไว้ให้แบบนี้พร้อมเนาะจ้ะเพราะว่าเวลาหน้าฝนมาอากาศกลางวันมันชื้นเนาะจ้ะเดี๋ยวไก่สิหนาวเนาะจ้ะนี่เนาะจ้ะอ้อนก็ได้ทำการหยอดวัคซีน สำหรับช่วงไก่แรกเกิดเนาะจ้ะ เขาก็แข็งแรงดีเนาะจ้ะอายุ11มื้อ
ยังบ่คลอดแล้ว
หลังจากบ่ออกจากไข่ได้จ้ะนี่11มื้อ ยังบ่ถึง2สัปดาห์เลยแต่ว่าไก่แข็งแรงดีเนาะจ้ะ แรงอ้วน
อกกว้าง
โตเร็วเนาะจ้ะนี่ ไก่ประดู่หางดำพื้นเมืองเนาะจ้ะบ่แม่นไก่สามสาย
ไก่สามสาย
ช่วงแรกๆก็กินอาหารบ่ทันเปลืองดอกจ้ะแต่ว่า เขาจะกินตลอดเนาะจ้ะ การให้อาหาร ของอ้อนนี่ให้เป็น5ช่วงเนาะจ้ะ อ้อนนี่ให้5ช่วง คือตอนเช้าแล้วก็
10 โมง
10 โมงตอนเที่ยง
แม่น บ่าย 3
บ่าย 3แล้วก็ตอนแลงก็คือ6 โมงแลงเนาะจ้ะก็คือจะให้อาหารเขาตลอด
บ่ให้อาหารขาดราง
บ่ให้อาหารขาดรางเนาะจ้ะนี่ บ่ให้อาหารขาดรางแล้วก็น้ำเนาะจ้ะน้ำก็จะเปลี่ยนให้เพิ่มให้เวลาเดียวกันเนาะจ้ะกับที่มาให้อาหารเขา เนี่ยจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ตอนนี้อ้อนก็อยู่ที่คอกไก่เนาะจ้ะ ไก่ประดู่หางดำเนาะจ้ะ ตอนนี้อายุได้3 สัปดาห์แล้วเนาะจ้ะเนี่ยจ้ะ ตัวใหญ่บ่จ้ะ ใหญ่เร็วเด้อจ้ะนี่ไก่ประดู่หางดำ3 สัปดาห์เนาะจ้ะ อันนี้ไก่บ้านเนาะจ้ะนี่เลี้ยงใส่กันกับไก่บ้านเนี่ยจ้ะ3 สัปดาห์ ตัวใหญ่บ่จ้ะนี่ตัวใหญ่เร็วเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะเบิ่งปีก นี่ล่ะจ้ะ ตัวโต3 สัปดาห์แล้ว
ใหญ่
ใหญ่กว่ากำปั้นอีกแล้วเนาะจ้ะใหญ่กว่ากำปั้นเทียบกับไก่บ้านเนาะจ้ะในไก่บ้านอันนี้ ประมาณ5 สัปดาห์เนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ
ยังบ่ลึงกินมัน
เนาะจ้ะ ตอนนี้ เลี้ยงง่ายโตเร็วเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ ต้องให้อาหารเนาะจ้ะ อาหาร ตรงนั้นก็จะเป็นคอนเนาะจ้ะเพื่ออนาคตข้างหน้าเขาโตใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะเขาก็จะนอนคอน อันนี้ระบบน้ำเดินเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะต่อระบบน้ำเองเนาะจ้ะบ่ต้องมาให้น้ำเนาะจ้ะเพราะว่า น้ำจะไหลมาจากถังตรงสีดำเนาะจ้ะ ไหลมาตลอดถ้าน้ำหมดคือน้ำจะไหลของเขาเองเนาะจ้ะ นะจ้ะได้เฮ็ดระบบน้ำเดินอัตโนมัติไว้ แค่เพียงแค่ว่าต้องเติมน้ำในถังหั้นจ้ะบ่ให้ขาด เนี่ยจ้ะเขาก็จะมากิน อาหารตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อนได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปแน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่ EP หน้าไก่1 เดือนจ้า